ไปละ ว้าย ไม่แอลฟาปิงแอลฟาปิงแอลฟาปิง ฮึบ โอเค อ้ายแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอวะ ไปเลยไปเลยถ้าคุณคิดชัวร์เอาเลย
A mouse has been rescued.
แมวอาจจะหายตัวนะผมแม่งรู้สึกไม่ไว้ใจเลยวะ โอ้ยแมวอยู่ข้างบนแล้วทุกคนด้านล่าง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 เลยด้านล่างเลยด้านล่างเลยด้านล่างเลย <laughs> ทำไมมันไปทุบ <laughs> คุณผมคุณคิดผมขอโทษ
A mouse has been tied to
ภูมิไปพี่ตายเองพี่ตายเองไปเลยไปเลยพี่ตายเองพี่ตายเองไม่เป็นไรพี่ตายเองพี่ตายเอง ไอ้ภูมิ เอาเดเอาเดระเบิดพีชีพระเบิดพีชีพภูมิพิชะภูมิพิชะ เอ้ยเอาว่ะเอาไปเอาเวล3ละไอ้ภูมิไอ้ภูมิ เฮ้ยอย่าหายตัวภูมิอย่าหายตัวอย่าหายตัว <laughs> มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้แมวหายตัวคุณคิดแมวหายตัวระวัง เอ้ยภูมิโดนมันโยนของกลางอากาศไงกูเกลียดเศษแก้วโหติดแถบด้วย
A wedge of cheese has been pushed through.
ภูมิ กูนั่งเป็นเพื่อนละนะผม
Watch out for mouse traps.
ช่วยเฟรมก่อนก็ได้นะ
A mouse has been caught.
Bye, have a great time.
เอ้ยจะสวยเฉยสวยเฉยโอ้โหภูมิต้องช่วยคามือ เท่านั้น
A mouse has been caught.
ต้องช่วยคามือเท่านั้นแมวมีพา13อยู่เอ้ยโอ้โหไม่ดีอ่ะไม่ดีอันนี้เรียบร้อยละบินละทันไหมโยนไปด้วยภูมิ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 โอ้ ตาแดงวะทำไมมันไม่เอายาเกาะวะภูมิ มีกับดักคุณคิดมีกับดักอันนี้เล่นยากจริง ภูมิกดเกาะรัวๆเลยภูมิความหวัง เฮ้ยเอาเลยนะคุณคิดโอ้โหสุดจัด โอเค
Bye, have a great time.
กระต่ายแย่งช่วย โอเคโอ้โหดูสเต็ปดูสเต็ป ดูสเต็ปดูสเต็ปดูสเต็ป ลงข้างล่างเลยภูมิ พี่แนะนำ
A mouse has been rescued.
ปุ๊ชฮู อ้ายกูตายแทนมึงเลยเนี่ยไอ้ภูมิ ฮะทำไมต้องเป็นกูทุกทีวะฮะ เฮ้ยโอ้โหแล้วกูดิ้นได้ด้วยแล้วประเด็นคือแบบไอ้เชี่ยกับดักอยู่ที่ตีนภูมิดึงแมวไปดิภูมิดึงแมวดีดี ดีกูไปละ
A wedge of
Bye, have a great time.
ตายตายภูมิสมนา พี่ช่วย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 
A mouse has been caught.
พี่มาละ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 
A mouse has been tied to a rocket.
โอเค เฮ้ยสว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 ย
A mouse has been rescued.
โอเคไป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 หนีหนีละหนีละอย่าอยู่เลยเชื่อพี่อย่าอยู่เลย โหจะบ้าตาย อ่ะฮะ เออสวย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเกือบไป ฮึบ ฮึบฮึบ ก็มาเดครับก็มาเดครับว้าวเลย ทิ้งผมเลย
A mouse has been caught.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคชิบหายละ สวยสวยสวยทิ้งเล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 ยโอ้โห ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งทุกคนทิ้งผมเลยทิ้งผมเลย
Bye, have a great time.
อันนี้ช่วยไม่ได้จริง โอเค คุณคิดระวังเซตก้อนซ้ายได้ครับแต่ระวังนิดนึงนะแมวอาจจะทำเป็นไล่คุณหยางผม คุณหยางน่าจะเซตได้ก้อนนี้โอ้ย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  โอเคสวยโหเจอกดเกาะจังหวะโดนตีไปสิสวยงาม
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้โห ขอบคุณคุณหยางขอบคุณคุณหยาง double jump เลาะช่วยผมไว้ สายสาย
Please don't hurt me, little mouse.
สวย โอ้โหโอ้โห damage จะจัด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  เฮ้ย เฮ้ยสวยสวยจริงๆครับ
Move out and grab the cheese.
แมวก็มาไวเหมือนกัน ห้องอาหารอยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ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 ้ยปิงโอเคยาวของพระเจ้าสายตายาวมา ทุกคนระวังทุกคนระวังแมวอาจจะหายตัว
Tied to a rocket.
โอเคฮ่าฮ่า
A mouse has been rescued.
Lightning นะมันตีได้ฮิตเดียวยังไงล่ะ ว้ายคุณยาง
A mouse has been caught.
ชิบหายละ คุณอยากต้องช่วยต่อผมช่วยไม่ได้
A mouse has been rescued.
มา ทุกคนมานี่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 มา นี่มานี่มานี่เอาขวาขวา
A wedge of cheese has been pushed through.
ไปอีกขวาไปอีกขวาไปอีก ฮึบ คุณโฟไปเลยคุณโฟไปเลย สวย เป็นการรอย่อเซปเตอร์ ฮ่า ฮ่า ฮ่ สวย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  เป็นหายตรงหายตรงหายตัวฮะฮะทำมาเป็นหายตัวทำมาเป็นหายตัว ฮะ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 หายตัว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  ฮะหายตัว วืบ มุทอ ว้าวอ้าวชิบหายแล้วกูช่วยด้วยช่วยด้วยคุณโฟมน้ำแข็งรอปกป้องผม เฮ้ยได้เลยไปคุณโฟมอย่าเพิ่งหายตัวตอนนี้เอ้ยเอาดิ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 กล้าเปล่ากล้าเปล่ากล้าเปล่า ผมโอเคผมไม่เป็นไรผมไม่ให้อภัย แมวมาลังไปมาทุกคนเอ้ย เล่นเบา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 เล่นได้เปล่าใจสู้หรือเปล่า ทำไมทำกับผมอย่างนี้ ผมว่าตีผมต้องมีปัญหาแล้วล่ะ เอาแมวเหยียบกับดักสวย คือผมว่าแมวผมดูออกเลยว่าแมวเล่นแปลกมากครับแมวเล่นแปลกมากจริง สวยโอ้โห ไอ้ชื่อผมดูภาพไม่ออกด้วยซ้ำคุณอยากว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ไง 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 โอ้ธรรมดาที่ไหน ปิงแล้วไงเล่นได้แล้วกัน
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ